ครับ เริ่มแล้ว เริ่มก่นร่องคานแล้ว มื้ออื่นจะเริ่มมัดเหล็ก โดนเป็นเดือนแล้ว เข้าขี้เมี่ยงเบิดแล้วเหล็ก มื้ออื่นเริ่มมัดเหล็ก แต่ว่าก็บ่ปานใดขี้เมี่ยง พอเฮ็ดได้ ปาพื้นท้องคาน ลูกหลานมาเฮ็ดซอย ครับ แดดจ้าฮ้อนครับ เดือนนี้คือสิได้เฮ็ดครึ่งเดือน เดือนหน้าคือสิเต็มอยู่ เต็มเดือนอยู่ กะสิบ่โดนปานใดดอกติ ประมาณ 3-4 เดือนก็แล้วดอกติ ครับ ส่ำนี้ซะก่อน มื้อนี้